สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับทางความร่วมมือนะครับของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมมือกับทางด้านของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับของบุคคลครับที่ได้มีการสร้างคุณงามความดีมีการนำเรื่องของหลักคุณธรรมนั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ครับทั้งกับตัวเองแล้วก็สังคมด้วยครับ คุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขครับหากเราพูดถึงกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ถือได้ว่าเป็นหน่วยงานสำคัญครับหัวเรือนะครับของประเทศชาติในด้านของการที่จะดูแลสุขอนามัยเรื่องของสุขภาพนะครับให้กับผู้ป่วยแล้วกับให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนครับวันนี้เองนะครับหากเป็นเรื่องของการที่จะนำทัพครับของกระทรวงสาธารณสุขนั้นให้ทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จได้นะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนคนไทยภายในองค์กรครับจะต้องมีการขับเคลื่อนให้งานนั้นประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ที่นี่น่าสนใจครับเขาได้มีการนำหลักคุณธรรมนั้นไปใช้เป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนงานนะครับวันนี้ครับกับเรื่องขององค์กรคุณธรรมนี้จะมีวิธีการดำเนินงานอย่างไรกันบ้างและผลที่ได้รับมานะครับมีอะไรกันบ้างผมอยู่กับทางด้านของพี่สุชาฎา วรินทร์เวชครับสวัสดีครับ ครับพี่สุชาดาครับแนะนำสักนิดนึงว่าตอนนี้ดูแลเกี่ยวกับงานอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ของตัวพี่ขออนุญาตเรียกแทนตัวเองเป็นพี่ตุ๋ยเลยได้นะคะค่ะ
ได้เลยครับพี่ครับ
ก็จะดำเนินการอยู่ในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตนะคะ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่มในเรื่องของกลุ่มงานป้องกันและปราบปรามการทุจริต แล้วก็จะเป็นกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมค่ะ วันนี้เราก็จะมาใน part ของกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรม ซึ่งจะมีเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมอยู่ในนี้ด้วย
ครับจริยธรรมในที่นี้หมายถึงว่าจริยธรรมของความเป็นหน้าที่ของบุคลากรภายในองค์กรหรือเปล่าครับ
ค่ะ เป็นตามมาตรฐานพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมที่เป็นของข้าราชการ
ครับ
แล้วก็เป็นของเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดเลยค่ะ
ครับพี่ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนภายนอกเขาจะมองว่าเวลาองค์กรไหนเนี่ยมีการทำงานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการนำหลักธรรมาภิบาลเข้ามาใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรเนี่ยแต่เขาก็มองว่าเป็นการสร้างภาพเป็นการสร้างที่เหมือนกับว่าให้คนภายนอกได้เห็นนะว่าเรามีการขับเคลื่อนนะแต่ว่าเนื้อในจริงๆหรือว่าผลที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยบางทีเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นอีเวนต์น่ะทำแล้วก็จบไปแต่สิ่งที่พี่ตุ๋ยเนี่ยกำลังขับเคลื่อนทำกันอยู่เนี่ยมันต้องใช้วิธีไหนครับ
ค่ะ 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 คือการขับเคลื่อนของเราเนี่ยเราก็เริ่มกันมาตั้งแต่ที่พี่ตุ๋ยมีโอกาสที่เข้ามาทำงานที่นี่นะคะ ตั้งแต่ปี 2557 เลยนะคะแล้วก็พยายามที่จะสร้างงานตรงนี้ขึ้นมาแต่ในเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราอาจจะยังไม่ค่อยจะมีความรู้หรือความเข้าใจในเรื่องตรงนี้เท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ
เราก็เริ่มศึกษาตรงนี้มาในส่วนนี้คือแผนแม่บท ส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติเนี่ยก็เริ่มสตาร์ทปี 2559 ในส่วนตรงนี้แหละเราก็เริ่มเข้ามามีส่วนกับกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับกรมการศาสนาแล้วก็ศูนย์คุณธรรมนะคะก็เกิดกระบวนการเรียนรู้แต่สิ่งที่
ครับ ครับ
คุณอาร์ตได้ค่ะได้ถามเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือเราต้องการที่
อาร์ตครับ
เน้นถึงการเปลี่ยนพฤติกรรมเหมือนที่คุณอาร์ตพูดบอกว่ามันเป็นอีเวนต์คือการทำอีเวนต์มันทำง่าย
ครับ
แต่การที่จะทำให้เป็นพฤตินิสัยหรือเป็นพฤติกรรมที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เราเป็นเนี่ย
คือทำได้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ถูกต้องค่ะลักษณะดังกล่าวเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใดคุณก็จะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงใหม่หรืออาจจะเป็นคนที่ทำดีอยู่แล้วก็
ครับ ครับ
อาจจะดียิ่งขึ้นแต่สิ่งหนึ่งในงานคุณธรรมนะคะขออนุญาต refer ถึงท่านอาจารย์วีรวิทย์คงศักดิ์นะคะอาจารย์พูดเสมอว่าถ้าเราจะทำงานคุณธรรมเราจะต้องทำในสิ่งที่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยเราจะให้เป็นคนดีตรงนี้เป็นความท้าทายที่เราน่าที่จะต้องทำมากกว่า
ครับ ครับ
ค่ะเราก็จะพยายามทำในส่วนนี้
ก็คือเรามองว่าตอนแรกเนี่ยดูแล้วเนี่ยโอ้โหงานนี้น่าจะยากแต่ว่าความยากเนี่ยหากมองอีกทีเนี่ยได้ครูบาอาจารย์ดีเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าให้มองเป็นความท้าทายของตัวเราเอง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นความท้าทาย
แบบนี้เลย ครับ
แล้วคุณอาร์ตเชื่อไหมคะว่างานคุณธรรมน่ะถ้าเราพูดเลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเป็นนามธรรมสูง แล้วเราจะทำยังไงให้มันเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้แล้วก็เห็นได้ชัดๆอันนี้คือความยากแล้วมันก็เป็นความท้าทายที่ในฐานะที่เรารับผิดชอบงานตรงนี้แล้วเป็นในภาพของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คงจะต้องมองถึงนวัตกรรมหรือวิธีคิดอะไรที่มันจะต้องตอบโจทย์แล้วก็มีความสนุกเพราะเราถ้าพูดแล้วถึงคำว่าคุณธรรมบางทีมันอาจจะน่าเบื่อไปไหม
ออกเป็นรูปธรรมครับ ครับ <laughs> ครับ
แต่ว่าเราก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดความสนุกแล้วมันก็ถูกปลูกและฝัง
ครับ
ไปในตัวเราเพราะจิตสำนึกมันไม่ได้จุติมาเกิดค่ะ
ครับ
มันจะต้องสร้างแล้วมันจะ
ต้องสร้างให้เกิดขึ้นแล้วก็ปลูกฝังจริงๆ
ต้องสร้างให้เกิดขึ้นแล้วก็ปลูกฝังแล้วก็ย้ำย้ำย้ำซ้ำรอยเดิมประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับพี่ครับโดยปกติเนี่ยองค์กรโดยเฉพาะยิ่งองค์กรภาครัฐเนี่ยเราจะมีการขับเคลื่อนอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยเรามองถึงเรื่องของตัวชี้วัดนะครับหรือว่าเราเรียกกันว่า
ค่ะ
KPI แบบนี้
ค่ะ
คราวนี้ในตัวชี้วัดของเราเนี่ยมันก็มี2ส่วนส่วนที่1เนี่ยเรามองว่าต้องขับเคลื่อนไปตามกฎหมายนะครับตามจริยธรรมของข้าราชการพลเมืองพลเรือนเนี่ยนะครับต้องขับเคลื่อนทำไปอันนี้คือ1ส่วนแล้วนะแต่ส่วนที่2เนี่ยที่มันเกิดขึ้นแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องเริ่มดำเนินการเนี่ยเรามีการดูพฤติกรรมของข้าราชการแต่ละคนไหมครับว่าขับเคลื่อนการทำงานเป็นอย่างไรบ้างเราจึงมองเห็นว่าการที่จะส่งเสริมเรื่องของจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานเนี่ยมันน่าจะดี
ค่ะ ค่ะ ต้องขออนุญาตบอกทางคุณอาร์ตว่าการทำในเชิง KPI ที่บอกเนี่ย
ครับ
หนึ่งมันจะต้องเป็นแบบลักษณะของบูรณาการ ถ้าเราจะเอาอะไรมาเหมือนกับเราทำอะไรเราต้องมีส่วนผสมนะคะเหมือนขนมเค้กนะแป้งอย่างเดียวคงไม่ได้
ครับ
มันก็คงจะต้องมีนู่นนี่นั่น
ไข่มีน้ำตาลมีอะไรพวกนี้ครับ
ทุกอย่างจะต้องออกมาจะต้องแบบให้มันอร่อย แล้วมันก็จะต้องมีความสวยงาม อันนี้คือพูดถึงขนมเค้กเช่นเดียวกับ KPI ที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณอาร์ตได้ถามนะคะ
ครับ
ก็คือเราคงจะต้องผสมผสานและบูรณาการกับความเป็นในเชิงของตัวกฎหมายตัวบริบทของตัวเนื้อกฎหมายของเรื่องของจริยธรรม หรือประมวลจริยธรรม แล้วก็มา merge กับในลักษณะของยุทธศาสตร์
ครับ
ที่กระทรวงเนี่ยจะเดินไป เพราะว่าเราบอกว่าเราจะเป็นองค์กรคุณธรรมอย่างยั่งยืน เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงตรงนี้ การทำ KPI มันต้องบอกว่ามันเหมือนเป็นการบังคับนะคะ แต่ว่าการบังคับเนี่ยมันก็จะส่งผลดีในอนาคตได้เพราะฉะนั้นถ้าเราบังคับแล้วเราก็ทำจนซ้ำๆเนี่ยเหมือนกับทฤษฎี
ครับ
21 วันที่เราพยายามทำซ้ำๆๆพี่ตุ๋ยก็จะใช้หลักการหลักต่างๆ เหล่านี้เอามาใช้ในการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นในการทำตัว KPI เราก็จะต้องเขียนกรอบ ตัวชี้วัด
ครับ
นะคะ ตัว KPI template เนี่ยให้มันมีความชัดเจนแล้วจะต้องสะท้อนถึงสิ่งที่เราต้องการจะวัด นั่นคือพฤติกรรมที่พึงประสงค์
ครับ
ของบุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ซึ่งมองดูแล้วเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องเป็นองค์กรที่ทำงานด้วยจิตสาธารณะจริงๆนะครับเพราะว่าถือได้ว่าเป็นองค์กรที่ดูแลภาคประชาชนนะครับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆและยิ่งในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยด้วยนโยบายต่างๆด้วยเนี่ยเราไม่ได้มองแค่เรื่องของการรักษาให้กับประชาชนแต่มองเรื่องของการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีให้กับประชาชนด้วยเรื่องนี้แหละครับก็ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราได้เห็นครับว่าเอาอย่างเช่นนะครับคุณผู้ชมอย่างตอนนี้เองสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กระทรวงสาธารณสุขนะครับสามารถจะเชื่อมโยงสร้างเครือข่ายโดยเฉพาะยิ่งอย่างอสม
ใช่ค่ะ
ถือว่าเขาเป็นจิตอาสาจริงๆ
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยอยากให้พี่ตุ๋ยเนี่ยย้อนกลับไปสักนิดนึงครับว่ากว่าจะสำเร็จเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยทำงานด้วยจิตอาสาแล้วจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยความยากลำบากของการที่เราเองอาจจะไม่ได้นึกถึงเรื่องของการที่จะต้องสร้างตัวตนขึ้นมาให้เป็นองค์กรคุณธรรมเนี่ยตอนนั้นเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้างครับ
ในย้อนไปในช่วงอดีตนะคะ ต้องยอมรับว่ามันเกิดปัญหาแน่นอนหนึ่งการทำงานที่ถ้าสำหรับตัวที่พี่ตุ๋ยเข้ามาอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขหนึ่งเราเป็นคนใหม่
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะเป็นคนใหม่เนี่ยแน่นอน สิ่งที่เราต้องคิดต่อไปคือว่าถ้าเราเป็นคนใหม่แล้ว เราจะไปเอาใจของคนในองค์กรในสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้ามาเป็นใจเดียวกันเนี่ย
ครับ
เราจะทำยังไง เหมือนกับที่ได้มีเครือข่ายของเราหลาย ๆ องค์กร ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ คุณอาร์ตเรามีทั้งหมด 30 หน่วย
ครับ
30 หน่วยเนี่ยหน่วยที่ดำเนินการจัดทำตัวชี้วัดเราจะมีทั้งหมด 23 หน่วย แต่ทั้งหมด 30 หน่วยเนี่ยก็จะต้องขับเคลื่อนตรงนี้ไปพร้อมๆกันเพียงแต่ว่าอีก 23 หน่วยเนี่ยจะต้องมาวัดในเรื่องของเชิง KPI
ครับ
แต่ความยากลำบากนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องรวมใจของคนแล้วเราจะต้องแสดงพฤติกรรมในตัวของเราเนี่ยให้เขามองเห็นแล้วทำให้การที่เราถ้าเราจะขับเคลื่อนอะไรต่อไปเนี่ยสิ่งที่มันเป็นคุณธรรมแล้วเราบอกว่ามันจับต้องยากเนี่ย
ครับ
แล้วเราจะทำยังไง
อืม
ให้มันสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็วัดได้แล้วก็เป็นใจเดียวกันเป็นหัวใจดวงเดียวกันของคนในสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
คงจะบอกว่าไม่มีใครไม่อยากเป็นคนดี
<laughs> ครับ
นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือว่าถ้าเราจะเป็นคนที่ดีแล้วเนี่ยนะเราจะต้อง มีความรู้สึกต่อเพื่อนมนุษย์แล้วเราจะต้องมีจิตอาสายังไง
อืม
หลักการของเรานะตอนนั้นที่เราใช้ตัว คุณธรรม4ตัวที่เราใช้ตามแผนแม่บท
ครับ
เลยนะคะเราใช้คำว่าพอเพียงเราใช้คำว่าวินัยเราใช้คำว่าสุจริตแล้วเราก็ใช้จิตอาสา ถ้าคุณอาร์ตดู4ตัวนี้คุณอาร์ตว่ามันง่ายไหมคะ
เออความจริงแล้วเนี่ย
พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา
ความจริงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องมา
ใช่ค่ะ
checklist ตัวเราเองแล้วเนี่ยทั้ง4ตัวเนี้ยมีส่วนไหนบ้างที่เราบกพร่องไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะหลงลืมไป
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็อาจจะมองไม่ภาพไม่ออก
ครับ
แม้ว่าจะมองแล้วมันใกล้ตัวนี่คือจิตนี่คือจุดเริ่มต้น
อืม
และจุดเริ่มต้นของพี่ตุ๋ยคือการทำให้คนในองค์กรเนี่ยมีความสนุกแล้วก็มีความสุขกับการที่จะขับเคลื่อนคุณธรรม4ตัวเนี้ย
ครับ
ให้อยู่ในฝังอยู่ในจิตวิญญาณของคนทุกคนเรามีทั้งกายจิตแล้วก็จิตวิญญาณของเราถูกต้องไหมคะ
อืม
แล้วก็เริ่มต้นพี่ตุ๋ยก็เริ่มจากอะไรรู้ไหมคะทำตลาดนัดคุณธรรมครั้งแรก
ตลาดนัดคุณธรรมก่อนตอนแรกคนก็อาจจะ
ค่ะ ครั้งแรกมี 2561 เลย
ครับ
แล้วในวิธีคิดตอนนั้นก็คืออยากที่จะให้คนที่ได้มาประชุมกับเราในครั้งแรกเนี่ยซึ่งยังไม่ได้ตัวเป็น
อืม
KPI เนี่ยนะคะได้มาแสดงดูซิว่าผลงานทางคุณธรรมที่เป็นวิชาการเนี่ย
อืม
เขาจะมีผลผลิตออกมาในลักษณะแบบใดบ้าง
พูดง่ายๆก็คือสินค้าที่จะเอามาขายในตลาดนัด
สินค้าจะมาขายในตลาด
อ๋อ
แต่ไม่ใช่เป็นพวกตะคงตะไคร้หรืออะไรนะคะ
<laughs>
เราเอาสินค้าในเรื่องของวิชาการทางคุณธรรมเนี่ยมาโชว์ซึ่งเราก็จะ
ครับ อืม
amaze มากเลย Amazing มากเลยว่าโห ขนาดอาจารย์ทั้งหลายที่มาขนาดศูนย์คุณธรรมไปปีแรกก็ยัง amaze มากว่าเออ
ครับ
ได้มีอย่างนี้ได้หรอแต่สิ่งหนึ่งที่จะหลอมรวมใจก็คือพี่ตุ๋ยก็เลยเอาเพลง คุณธรรมพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาที่แต่งโดยคุณยงจิรายุอะค่ะ
อืม อืมครับ
เอามาใช้ในการประกวดซึ่งพี่ตุ๋ยคิดว่าการที่คุณจะมาประกวดครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องฝึก
อืม
การร้องเพลงแน่นอนมันเกิน21ครั้งแน่ถ้าเราจะคิดว่าเราจะเอารางวัล
อา ครับ
ตรงนี้ค่ะ
เป็นการปลูกฝังอย่างหนึ่ง
ถูกต้องเลยเนี่ยเริ่มต้นแต่สิ่งง่ายๆ
ครับ ก็เราได้เห็นนะครับคุณผู้ชมอย่างหนึ่งครับที่เราจะบอกว่าในการทำความดีหลายคนบอกว่าอย่างตลาดนัดคุณธรรมตลาดนัดความดีแบบนี้จะเอาความดีมาโชว์กันมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการพูด
ค่ะ
การที่ปากเราบอกว่าอุ๊ยฉันทำความดีนะวันนี้ฉันทำสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนู้นแต่ว่าการที่เราจะทำให้เห็นออกมาเป็นเชิงประจักษ์นั้นคือต้องมีตัวชี้วัดแล้วก็ต้องมีเป็นผลงานทางวิชาการจริงๆออกมาโชว์กันในตลาดแบบนี้
ออกมาใช่ ใช่ใช่
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่ตุ๋ยพูดเนี่ยน่าสนใจก็คือว่าในการทำความดีแบบนี้ในการทำงานแล้วกันนะครับทำงานเนี่ยทุกคนเนี่ยเราบอกว่าเรามีความสามารถเราทำงานได้
ค่ะ
แต่มากกว่าการทำงานให้มันประสบความสำเร็จได้ก็คือว่าเรามีจิตมีใจมีคุณธรรมที่มันจะสามารถเชื่อมโยงในระหว่างการทำงานเนี่ย
ค่ะ
ไปถึงจุดหมายได้หรือเปล่าอันนี้เรื่องยากมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่สุจะบอกว่า ทางศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเราก็ได้ทำการสำรวจ แล้วเราก็พบว่าคุณธรรม ที่เรามีแล้วเราจะต้องสร้างเยอะๆมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของจิตอาสา
ครับ
ต้องการการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน คุณอาร์ตรู้ไหมคะตั้งแต่ที่เราทำกิจกรรมเรามี
ครับ
KPI ตรงนี้มาเรื่อยๆเราจะพบว่า ความสุขในองค์กรเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ happiness
มัน happy
เวลาการทำงานมีความสุขมากขึ้น
ใช่ ใช่แล้วที่สำคัญกระทรวงนี้ก็มีตัวชี้วัดเรียกเป็น
ครับ
Happinometer สมัยก่อนตอนนี้ออกจะเป็นลักษณะเป็นเกณฑ์ความสุขนะคะดัชนีวัดความสุขตรงนี้ก็จะมา
ครับ อื ม
merge กันในความเป็นภาพของกระทรวงแล้วก็ตัวของสำนักงานปลัด
ครับ
ที่เรามี KPI ดังกล่าวเพราะนั้นในเรื่องต่างๆเหล่านี้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเคยมีปัญหา
อืม
เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ
อ
นะคะเคยเป็นข่าว
ืม ครับ
เราก็หยิบจับเอาสิ่งที่เขาบอกว่าปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำมาเป็นไฮไลท์ในการที่
อืม ของงานนี้
ทุกคนจะคิดว่าฉันจะแก้ปัญหา
ครับ อืม
โดยวิธีการอะไรแล้วเราจะ
ครับ
input คือ treat มี treatment เกี่ยวกับเรื่องของความดีเนี่ยเราจะไปทำอะไรให้เป็นเชิงประจักษ์แล้วก็ความสุขมันเกิดขึ้น
ครับ ครับน่าสนใจมากเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าสิ่งที่พี่กำลังได้พูดอยู่นี้นะครับว่าในการจะปรับเปลี่ยนองค์กรสักอย่างนึงครับให้ทุกคนนั้นมีความสุขร่วมกันนะครับบนพื้นฐานของความมีคุณธรรมทุกคนต้องมีความเห็นที่ตรงกันครับกิจกรรมต่างๆครับที่ขับเคลื่อนทำให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นได้รับการยอมรับนะครับให้เป็นองค์กรคุณธรรมได้จะมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมครับ
รถแท็กซี่หนึ่งในรูปแบบการเดินทางที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 วันนี้เราจึงมีวิธีลดความเสี่ยงแบบง่ายๆ มาแนะนำกันครับ 1. หากผู้ขับขี่มีอาการป่วย ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ ควรหยุดทำงานและกักตัวที่บ้าน 14 วันทันที 2. ทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่างสำหรับผู้โดยสารที่ยืนรอต่อคิวขึ้นรถ 3. เตรียมเจลแอลกอฮอล์ไว้ในรถตลอดเวลาสำหรับใช้ทั้งคนขับและผู้โดยสาร 4. ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยและถุงมือยางตลอดเวลาที่ให้บริการ 5. กำหนดจำนวนผู้โดยสารและแนะนำให้นั่งเบาะหลังโดยเว้นระยะห่าง 6. หากพบผู้โดยสารมีอาการไอ จาม ให้ปิดแอร์ แล้วเปิดหน้าต่างระบายอากาศทันที และทำความสะอาดทุกครั้ง มาร่วมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเดินทางกันสักนิดเพื่อพิชิตโควิด -19 ด้วยกันนะครับ
กล้าไหมถ้าเราให้คุณขับมอเตอร์ไซค์ทิ้งตัวลงมาจากตึกสูง8ชั้น ความรุนแรงจากการตกตึกสูง8ชั้นเทียบเท่าการชนที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วทำไมคุณถึงกล้าขับเร็ว 80 เร็วถึงตายลดเร็วลดเสี่ยงจากสสส.
พวกเราคือกล้อง CCTV ที่ติดอยู่ตามถนน ที่ผ่านมาเราเห็นภาพน่ากลัวมากมาย พวกเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่พวกคุณเลือกที่จะไม่ให้เกิดภาพแบบนี้ได้ ขับขี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ขับขี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์รักษาวินัยจราจรความดีที่คุณทำได้ ร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุโดยคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภาและภาคีเครือข่าย
คุณผู้ชมครับบางทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีนะครับหลากหลายคนบอกว่าเราเองนั้นไม่สมควรครับที่จะมาพูดนะครับว่าเราเป็นคนดีทำความดีอะไรกันบ้างแต่ให้คนอื่นเขาเป็นคนพูดเพราะว่าการที่คนอื่นเขามองว่าเราเป็นคนดีนั้นแสดงว่าเราจะต้องมีพฤติกรรมจริงๆนะครับที่ออกมาเป็นเชิงประจักษ์ทำให้เขายอมรับกับสิ่งเหล่านี้ได้ณวันนี้เองนะครับเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้องค์กรนั้นเกิดเป็นองค์กรคุณธรรมมันก็มีเข้าเรื่องกับการนำความดีมาใช้กับการทำงานภายในองค์กรเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยถึงเรื่องของการจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าดูเหมือนยากแต่ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับกิจกรรมต่างๆนะครับที่เอามาส่งเสริมให้แต่ละคนเนี่ยเขามีความสนใจแล้วก็ตระหนักถึงเรื่องของการที่จะผลักดันตัวเองเนี่ยให้มีคุณธรรมแล้วก็แสดงออกมาอย่างผลงานเนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
ค่ะ สิ่งหนึ่งที่พี่ตุ๋ยได้พูดกับพี่อาร์ตคุณอาร์ตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ในเรื่องของการที่จะต้องมาทำตัวคำรับรอง
ครับ
คุณอาเชื่อไหมคะว่าตอนที่เราออกคำรับรองมาครั้งแรกนี่เราโดนกระหน่ำ summer sale เหมือนกันนะคะ
<chuckles> เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วเราทำไปแล้วมันจะได้หรอหรือมันจะ
อื ม
เห็นภาพเห็นผลไหมนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะเอาเกณฑ์เนี่ยไปสอดคล้องกับเกณฑ์ของกรมการศาสนาเพื่อว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาที่ทางระดับประเทศคือกรมการศาสนาในฐานะที่เป็นเจ้าภาพกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาออกอะไรออกมาปุ๊บเราก็ได้หลักการของพี่ตุ๋ยคิดเนี่ยนะคะ คือมันจะต้อง ไปเลย
พูดกันง่ายๆแหละมันไม่เหมือนกับว่าเรามาบอกว่าทำแบบนี้ดีแต่ถ้าเกิดว่ามีองค์กรใดๆที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำความดีโดยมีหลักการอย่างเช่นกรมการศาสนาเนี่ยก็มีหลักการทางศาสนาเอามาใช้เนี่ยตัวนั้นน่ะเราก็ยึดหลักตัวนั้นน่ะเอามาใช้ในการปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ เราก็จะยึดหลักตัวนั้นนะเอามาใช้ คือแผนแม่บทว่ายังไงแผนของกระทรวงว่ายังไง
ครับ
ก็คือบูรณาการ คือเราจะต้องตอบโจทย์ครั้งเดียว เราไม่ต้องการทำมาตอบนิทีตอบนิทีตอบนิทีไม่ได้
ครับ
เราจะต้อง dive เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พี่ตุ๋ยก็เริ่มต้นทำงานมา
อืม
จากพฤติกรรมที่คุณอาร์ตบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง ค่อยๆซึมทีละนิด จากตรงนี้แหละค่ะ เราเรียกว่าการที่คนเหล่านั้นจะเป็นกู๊ดกาย
อืม
กู๊ดกายของเราเนี่ยก็จะเป็นการประกวดมานะคะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 2562 นะคะ การเป็นกู๊ดกายของเราโดยปกติแล้วเราจะเน้นว่าคนดีมีโปรไฟล์
อืม
นั่นคือว่าพี่ตุ๋ยอยากจะบอกว่าตัวเองคนดี พี่ตุ๋ยก็จะเขียนว่าข้าพเจ้าดีอย่างนั้น
<chuckles>
แต่อันนี้ เราจะสะท้อนพฤติกรรมที่เราได้ทำการ
อืมครับ
treat ผ่านตัวชี้วัด หรือผ่านบริบทขององค์กรที่จะคิดวิธีการอะไรเพิ่มเติม ภายใต้ตัวชี้วัดเหล่านี้ แล้วก็ออกมาเป็นสิ่งที่จะบอกว่า พี่อาร์ตนะคะ ตอนนี้ปีนี้เป็นกู๊ดกาย
ครับ โอ้โฮ
เป็นกู๊ดกายปุ๊บกู๊ดกายด้านไหน
นี่เลย ครับ
เราก็จะหยิบเอาคุณธรรม4ประการนะพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา
อืม เอามา checklist กันเลย
เอามา checklist กันเลยว่าคุณมีพฤติกรรมนี้
ครับ อืม
แต่ตรงนี้จะเป็นลักษณะของความเห็นร่วมของคนในองค์กรว่าพี่อาร์ตเป็นกู๊ดกายแต่
ก็เป็นที่ยอมรับอย่างเมื่อสักครู่ที่บอกไป <chuckles> ครับ
เป็นที่ยอมรับแต่ไม่ใช่ว่า พี่อาร์ตเนี่ยนะคะจะมาเขียนว่า
มาพูดเองอา
มาพูดเอง เพราะสิ่งที่
ครับ
สำทับจากสิ่งที่อาร์ตพูดคือความดีหรือคนดีที่ทำเนี่ยเพราะความดีคนดีมันเป็นคนละเรื่องถูกต้องไหมคะ
อืม
เราก็จะต้องให้คนเนี่ยมองเข้ามาแล้วเห็นจากพฤติกรรมที่เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจริงๆในลักษณะนี้
ครับ อืม
อันนี้คือภาพที่เราต้องการ เพราะการที่จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป mindset ต้องเปลี่ยน
mindset ต้องเปลี่ยนใช่ครับซึ่งกระบวนการที่จะทำให้
ใช่ค่ะ
mindset เปลี่ยนก็อย่างที่พี่ได้บอกนั่นแหละก็คือเป็นวิธีการต่างๆที่เอาไปแทรกซึมให้กับเขาทำให้ mindset ของเขาเปลี่ยนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไว้ครับคุณผู้ชมว่าความจริงนะครับทำงานเนี่ยก็เหนื่อยเหนื่อยกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่จะต้องมีกิจกรรมจะต้องมีอะไรที่มาปรับเปลี่ยนให้เรานั้นมีการทำงานเพื่อที่เราบอกว่าเรากำลังจะส่งเสริมเรื่องคุณธรรมเข้าไปในเนื้องานด้วยเนี่ยในช่วงแรกๆอาจจะดูยิ่งเหนื่อยอาจจะดูเป็นภาระต่างๆอย่างมากมายแต่เมื่อทำเสร็จแล้วเป็นไงครับ
ยิ่งเหนื่อย ค่ะค่ะ มันมีความสุขแล้วคนในองค์กรก็มีความสุข
อืม
ถ้าพี่อาร์ตได้มีโอกาสเห็นที่ศูนย์คุณธรรมเนี่ยไปถ่ายทำคลิปวิดีทัศน์
ครับ
ความเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบของกระทรวงสาธารณสุขโดยที่สำนักงานปลัดเนี่ยได้เป็น ผู้ที่ขับเคลื่อนในส่วนเนี้ยเราจะเห็นว่าคนที่เป็นกู๊ดกายก็ดีหรือคนที่ทำงานอันนี้เขาจะมีสีหน้าที่มีความยิ้มแย้มมีความอิ่มเอิบแล้วตอนนี้ถ้าเราเข้าไปทักทายพี่น้องเราเครือข่ายของเราทุกคนจะมีความรู้สึกที่มีความสุขแม้กระทั่งเกิดเหนื่อยงานแล้วแต่ว่าถ้าใจมันไม่เหนื่อยเนี่ยมันไม่มีเหนื่อยนะคะคุณอาร์ตมันไปต่อมันเต็มที่
ครับ เต็มที่ ครับแต่ยังไงก็อย่าลืมกระซิบบอกกันว่าให้พักผ่อนบ้างเพราะว่ากายบางทีอาจจะไม่ไหว
ประมาณนั้น ใช่ <laughs> อาจจะไม่ไหวแล้ว
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเป็นผลอย่างหนึ่งผมอยากให้ยกตัวอย่างชัดเจนเลยช่วงนี้ครับคุณผู้ชมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับคนที่อยู่ในส่วนของภาคบริหารแม้แต่ภาคประชาชนเองทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันมากโดยเฉพาะยิ่งครับกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับอยากให้ยกตัวอย่างเลยว่าการที่เราได้รับความเป็นองค์กรคุณธรรมเนี่ยกับภาวะวิกฤตแบบนี้ที่ต้องทำเพื่อประชาชนเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมาช่วยลดความเหนื่อยให้กับเรายังไงบ้างครับ
สิ่งหนึ่งที่ mindset ที่เราถูกสอนโดยพระราชบิดาเนี่ยเราจะต้องท่านสอนเราในความเป็นคนกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ในระบบสุขภาพคือกิจของเพื่อนมนุษย์ต้องเป็นที่หนึ่ง กิจของตัวเองเป็นที่สองลาภยศสรรเสริญจะตกกับตัวท่านเองแต่แน่นอนที่สุดคนเราไม่ได้ทำความดีเพื่อตัวเองถูกต้องไหมคะแต่การที่จะทำความดีหรือจะมีจิตอาสานั้นก็เพื่อเพื่อนมนุษย์นี่คือสิ่งที่มันเป็น
ครับ ครับ
mindset ที่ถูกฝังเพราะฉะนั้นในสถานการณ์หรือภาวะวิกฤตตอนนี้ที่เกิดขึ้นทุกคนมีจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบุษราคัม
ครับ
หรือจะไปต้องไปทำการให้วัคซีนกับสถานที่ต่างๆที่จะต้องเป็นที่ให้วัคซีนไม่ว่าจะเป็นสถานีกลางบางซื่อหรือจะต้องมี อะไร ต่างๆที่มีประชาชนเข้ามาแล้วก็มีรูปแบบหลากหลายในพฤติกรรมหลายๆอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่เราเป็นก็คือการที่เราให้บริการด้วยใจที่มีเขาเรียกว่าหัวใจความเป็นมนุษย์อะค่ะเพราะนั้นตรงนี้มันก็เลยเกิดในภาพของความเป็นจิตอาสาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นจิตอาสาที่ได้รับการสร้างนะคะ
ครับ ฉาบฉวย สร้างขึ้นมาว่าเอ้ยเราไปถ่ายรูปหน่อยนึงว่าเราเป็นจิตอาสาไม่ใช่
ใช่ ใช่ค่ะแต่มันคือ inner
ครับ
มันคือจิตวิญญาณมันคือ humanize ที่จะต้องมองถึงเพื่อนมนุษย์เนี่ย เป็นที่หนึ่งของภารกิจในความที่เป็นคนกระทรวงสาธารณสุข ได้รับการสั่งสมได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่อันนี้คือภาพ ที่เป็นคุณธรรมสำคัญเลย
ครับ
ในเรื่องของจิตอาสาแล้วก็ออกมาบนสถานการณ์ ที่เกิดภาวะวิกฤตแบบนี้
แบบนี้ คือไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทุกคนทุ่มเทเต็มที่
ค่ะ ทุ่มเท
เบื้องหลังอย่างพวกเราเองนะครับหมายถึงว่าบุคลากรต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็จะเป็น
ค่ะ
backup ในการทำข้อมูลต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะมีต่างคนต่างฝ่ายที่ก็อาจจะมองไปว่าทำอะไรกันอยู่นู่นนี่นั่นอาจจะมาตัดทอนลดกำลังใจให้กับพวกเราแต่เรามีความสุขเพราะเราเป็นองค์กรที่มีคุณธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะนั้นเมื่อความสุขเนี่ย มันสร้างได้ทั้งตัวเองและสร้างได้ทั้งสิ่งแวดล้อมรอบข้างนั้นจะสุขจะทุกข์เนี่ยอยู่ที่ตัวเราที่จะคิดเพราะนั้นวันนี้เราขอให้องค์กรของเราหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นกระทรวงที่สร้างความผาสุกให้กับสาธารณชนด้วยความสุขของจิตวิญญาณของคนกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ครับ ครับ ครับปรบมือให้เลยนะครับเราทำความดีเพื่อคนอื่นให้คนอื่นเขามีความสุข
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และตัวเราจะได้ความดีนั้นกลับคืนมาให้กับตัวเรามีความสุขขึ้นมาได้จากสิ่งที่เราเห็นเป็นความสำเร็จ
ใช่ค่ะ เราได้ทำใช่ค่ะ
แบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการเงินงบประมาณแผ่นดินหลายคนมองบอกว่างบประมาณต่างๆนี้ที่เข้าไปที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เพื่อประชาชนจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
จากสิ่งที่เราทำกันอยู่แบบนี้ครับทำให้องค์กรทำให้ทุกคนนั้นมีคุณธรรมในการทำงานมากยิ่งขึ้นผมยกตัวอย่างครับว่าโดยปกติวันหนึ่งเนี่ยเราทำงานประมาณสัก8ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
8:30ถึงสัก4โมงประมาณนี้ป่ะ
4:30ค่ะ
4:30เลิกงานก็กลับบ้านกันแต่ในความเป็นองค์กรคุณธรรมปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าจะต้อง4:30เลิกงานในช่วงวิกฤตเราก็มายังลงมือร่วมทำกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
หากเปรียบเทียบกับความสมดุลกับงบประมาณที่นำไปบริหารจัดการเนี่ยกำไรคืออะไรครับ
กำไรคือสิ่งที่ประชาชนมีความสุข สิ่งที่ประชาชนน่ะได้รับในผลสัมฤทธิ์ของงานของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
นั่นคือทั้งผลลัพธ์และผลสัมฤทธิ์อันนี้คือกำไร แต่ต้องเรียน คุณอาร์ตนะคะว่า
ครับ
คนกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถ้าตะวัน ไม่ตกดินนี่กลับบ้านไม่ถูก
ไม่ตกดิน
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ได้มองถึงเรื่อง กำไรขาดทุนหรืออะไรในลักษณะของแต่เราจะมองว่ากำไรของเราเนี่ยคือความสุขของประชาชนกับสิ่งที่เราได้ทุ่มเทเพราะฉะนั้นในภาพของความเป็นกระทรวงสาธารณสุขเราจะมีภาพทั้งงานสนับสนุนนะคะกับภาพที่เป็นผู้ให้บริการด่านหน้านั้นผู้ให้บริการด่านหน้าเนี่ยเขาจะมีความเหน็ดเหนื่อยมากกว่าผู้ที่ทำงานในส่วนของ
ครับ ครับ
backup อย่างเราแต่แน่นอนที่สุดคุณอาเชื่อไหมคะเขาเหล่านั้นเนี่ยได้มีความสุขยิ่งกว่าถ้าเขาทำในสิ่งใดที่สำเร็จเหมือนกับพี่ตุ๋ยในสมัยอดีตเป็นพยาบาลการที่เรา resuscitate หรือช่วยชีวิตคนไข้ ฟื้นหนึ่งเคสเนี่ยถือว่า
ครับ
เป็นน้ำทิพย์เป็นความสุขมากเลยนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันลักษณะนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้ว
ความสุขมหาศาลครับ ครับ
งบประมาณที่ลงมากับสิ่งที่เราทำให้กับประชาชนน่ะเราถือว่า มันที่สุดแล้วของพวกเราอะค่ะ
ครับ วันนี้อยากให้พี่ตุ๋ยพูดกับทุกคนนะครับให้พูดกับคุณผู้ชมครับว่าในความเป็นคนที่มีคุณธรรมอยากให้ทุกคนนั้นนำคุณธรรมเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าก็ไปทำความดีให้คนอื่นเขาได้ดีให้คนอื่นเขามีความสุขและตัวฉันละได้อะไรแต่ว่าความดีนั้นมันจะสะท้อนกลับมาให้ตัวเราเองด้วยคุณธรรมยังไงบ้างครับ
ค่ะสิ่งที่อยากที่จะฝากให้ทุกท่านที่ได้มีโอกาสรับชมในวันนี้นะคะ ในความเป็นคนดีหรือความดีนั้นเราเองในฐานะที่เป็นคนเนี่ยเราคงจะต้องปฏิบัติ แล้วในภาพกับการที่เราจะต้องทำงานองค์กรเนี่ยนะคะเราคงจะต้องมองว่าสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามสร้างให้เกิดในตัวเรา เพราะฉะนั้นความสุขความดีกับสิ่งที่เราทำนั้นเราบอกเลยว่าคุณทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาร่วมกันสร้างความสุข เพราะความสุขนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดให้มนุษย์คนไหนมีเงินทองมากมายก่ายกองขนาดไหน แต่ถ้าคุณปราศจากความสุข ปราศจากคุณธรรม หรือปราศจากความดี ปราศจากจริยธรรม คุณไม่มีความสุขแน่นอน อย่างกรณีที่ขออนุญาตยกตัวอย่าง
ครับ
สมเด็จพระพุทธทาสท่านก็กล่าวว่า ถ้าคุณทำวันนี้ถูกต้องทำดี พรุ่งนี้คุณไม่ต้องคิดอะไรเลยนั่นคือความสุขที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราได้ทำดีนะคะเพราะนั้นก็จะบอกว่าคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ
ครับชัดเจนที่สุดนะครับคุณผู้ชมคุณธรรมคุณทำได้นะครับวันนี้เป้าหมายของหลากหลายคนครับทุกคนนะครับเรามีเป้าหมายที่อยากให้ตัวเราเองนั้นมีความสุขอยากจะให้ตัวเราเองนั้นได้รับผลต่างๆที่ดีนะครับสำหรับการทำงานเองก็ตามครับแต่วันนี้เราได้เห็นนะครับว่าการสะท้อนให้เห็นครับว่าตัวเราเองนั้นถึงแม้ว่าจะมีเป้าหมายทำงานเพื่อตัวเราแต่หากเรานำคุณธรรมนั้นไปใช้เป็นวิถีชีวิตไปใช้เป็นชีวิตและจิตใจของตัวเราเองนั้นผลที่ออกมานอกจากทำให้คนอื่นมีความสุขแล้วตัวเราเองก็จะมีความสุขได้มากยิ่งขึ้นครับวันนี้เวลาของคุณธรรมคุณทำได้หมดลงแล้วนะครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ